ร้องกั้นแน่นอน
Bad boy.
ตอนนี้กำลังฝึกมีการงอนด้วยนะงอน
Man.
น้ำยามันมีอยู่ในตู้แข็งแล้วเนาะเอาแค่มาอุ่นนะคะทำลูกชิ้นใส่แค่นั้นเอง
กินแม่นมเนี่ยหรือไม่เอาหรือจะไปนอน
รู้สึกว่าจะเหลืออยู่อีกแค่2 ถุง เวลาทำน้ำยาจะทำยายจ๋าทำแบบหม้อเบอร์30บ้านเรา <laughs> แบบพริกแกงเป็นกระถาดอ่ะเพราะว่า แล้วก็เข้าตู้แข็งไว้เนาะ
ตอนนี้ฉันยุ่งอยู่กับไอ้ตัวเล็ก
Hello.
Nee.
เป็นไงเหนียบเนิบไหม
ยาย
คอยถามดู
อือหือ
มักเส้นอิบอันนี้แล้วมักเส้นไม่กิน
คอยถามว่าเนิบเนิบไหมเป็นยังไงเป็นยัง
อร่อยอร่อย
ไง
Like in your butchers. In your butchers.
เส้นขนมจีนเลยลูก
กินยาวเลย
เละไหม
ไม่เละ
ยาวไหม
หนึบหนึบ
อือหือ
มักยาว
อันจะไปเหมาอีกวันนี้
In your butchers. Your butchers.
เส้นขนมจีนเลย
พลอยบอกจะหมด วันพรุ่งนี้
เอามาไว้เลยกินเป็นปี
จะหมดพรุ่งนี้แหละ
Ja,
อือหือถ้ามีเอามาไว้เลย
หมดโปรโมชั่นพรุ่งนี้พลอยบอก
นี่วันนี้ต้ม4 ถุงนะ
Oh.
เอามือออก
เออต้ม3 ถุง
Yeah. What?
3 ถุง คนละถุงไปเลย เลยป้าป้าไม่อิ่ม
No.
ขนมจีนนะคะสะดวกสบายเนาะ ฝรั่งก็
Hmm.
เย็นเลิกงานมาก็กินขนมจีนวันนี้น้ำยากะทิลูกชิ้นนะคะ
Mijn is opgegeten.
เอาเหลือนะ
Mijn is al opgegeten.
นี่เลย
ยาย
สามีก็เรียบร้อย
มันแบบนั้นแล้ว
ยาย
อือหือค่ะ
มักชิมมากินอันนี้มักชิมกัน
ไม่ใช่มันแบบนั้นแล้ว
ไม่เป็นไร
เลย
มันแบบนั้นแล้ว
ลูกไม่ฟ้องกัน
ไม่ได้ไม่ของใคร
กินไม่หมดก็วางไม่เป็นไร
หมดละ เห็นไหมนี่
จะอยู่ไหมนะ จะอยู่ไหมเนาะ
Man muss alles opeten.
จะอยู่ไหมเนาะ ปูที่นอนแล้วนะ
Wat oma gezegd hier ook.
ถั่วเอาแบบมาต้มกินเนาะได้เลยกินขนมจีนครับพี่
เฮ้ยแกชอบ ฮะ
ขนมจีนนะคะ
อาชุบี
Ja, dat is Ketchup voor je mama.
Mama eten.
บอกลูกสาวว่าไม่มีกะหล่ำต้มกินหมดแล้ว บอกเอากะหล่ำมากลายมีต้มถั่ว
ชอบที่นอน
Huh?
ลืมพนะแม่ลูกอ่อนอ่ะ
เสื้อ
รู้สึกลูก
ไม่ดูอะไรเลยไม่มีเสื้อตัวไหนที่สะอาดเลย
Ketchup voor je mama.
ขนาดสีดำยังเปื้อนได้คิดดู สีดำ
ยาดาไม่เรียบร้อยเหมือนแม่มันตอนเด็กอะลูก
Where the baby go? Where the bad boy go?
ก็ฉันอยู่กับขี้ดินมันไม่อีกแบบ นึงค่ะ
Man, where's the bad boy? Man, where the bad boy go?
ตั้งใจกินอยู่อะ
อยู่กับขี้ดินขี้ตมมันอีกแบบนึงได้ล่ะ
What is it?
Nee.
อันนี้อยู่เมืองนอกเลยนะ
What the bad boy? Oh, bad master.
เขากินขนมจีน
Yes, I saw.
ก็ไม่มีไอ้นั่นไง
ขนมจีน น้ำยากะทินะ เผ็ดอยู่เลยนะ อย่างแซ่บ เข้มข้น ต้มตีนทั้งถุงเลยนะ ไว้ให้เจ้าไม้มัน อย่างแซ่บเลยน้ำยาตีนไก่ผักซีลาวปันบ้านเฮาหุ่นนะเว้ย
เป็นไร
<laughs> ได้ครบนะฮะ
เป็นไรนั่งเหม่อสิ
Man, ik heb een probleem als ik naar iets kijk, dan kijk ik te lang daarmee.
อืม
Dat is één keer gebeurd met een uur. Dat is één keer gebeurd.
ฝรั่งน้อยหนูไม่เอาหนมจีนเหรอลูกกับมิกกี้ซอสอ่ะ
Dat is één keer gebeurd, maar dat het een uur geduurd.
สตาร์ Dagdromen.
Ja, geen probleem. Ik kijk naar een ding en dan zou het mij zo'n uur om dat te stoppen.
ลุกตื่นมาก็จับอันนี้เข้าอันนั่นนะคะ
Maar één.
แป๊บเดียว
Eén gaat.
Eet alles hier rijst.
Gewoon een klein beetje.
Veel.
นี่ไม่อุ่นเยอะ
Zus, hoor,
ต้มผักออกมา คุย
zus, zie, ja, dat is net dezelfde als jou.
ลืมเอาไว้ถูกใจยายเลยคนบ่มีแค่ว่าเปื่อยเลย
มันหมดแล้วยาดาก็เอาตัวใหม่แล้วมั้ง
ยายดาเริ่มแห้งเป็นอ่ะยายดาขยับมาทางนี้สิลูก
มานี่ไง
Mij in wel.
อ่ะอิ่มก็อิ่ม
ยาดาก็นั่งข้างยาย
ยายดามานั่งคู่กับยายมา
Voilà. En hier is een lepel, dat je vergeten hebt.
จะลงเขาชอบ